สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่ปรึกษาการโรงแรมและบริการ รายการนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเจาะลึก ของธุรกิจโรงแรมและธุรกิจการบริการแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ จากประสบการณ์จริงครับที่ผมเจอมาในชีวิตการทำงานโรงแรมนะครับของผมมากกว่า 25 ปีนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของทำไมโรงแรมเล็กจึงกลัวนักหนากับโรงแรมใหญ่นะครับที่เป็นไซส์ 5 ดาว หลายคนเลยครับที่เป็นเจ้าของโรงแรมขนาดเล็กนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราสู้ไม่ได้ เราไม่มีงบ เราไม่มีแบรนด์ เราไม่มีทีม แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะจุดแข็งของโรงแรมเล็กเนี่ยมีมากกว่าคุณคิดนะครับ ผมนึกเรื่องแรกเลย คุณสามารถใกล้ชิดกับลูกค้าเนี่ย ได้มากกว่านะครับโรงแรมใหญ่ทำไมโรงแรมใหญ่เนี่ยลูกค้าเขาจะเยอะนะครับ เขาไม่สามารถนะครับ manage ลูกค้าได้ทั้งหมด แต่โรงแรมเล็กเนี่ยมันได้ โรงแรมเล็กสามารถมอบการบริการที่อบอุ่น และการ take care ของลูกค้าได้ทั้ง 100% เพราะอะไรนะครับโรงแรมเราขนาดพอประมาณ 50 ห้องนะผมสูงสุดไม่เกิน 50 ห้อง เราสามารถดูแลลูกค้าได้เดี๋ยวนั้น ลูกค้าต้องการอะไรหยิบได้เดี๋ยวนั้น แก้ไขสถานการณ์ได้เดี๋ยวนั้น แต่กระบวนการพวกนี้ไม่สามารถใช้กับโรงแรมใหญ่ๆได้ เพราะโรงแรมใหญ่เขาจะมีกระบวนการและขั้นตอนของเขาอยู่แล้วนั่นซึ่งถูกต้องนะครับ เพราะโรงแรมใหญ่นะครับถ้ามันเกิดความผิดพลาดทุกๆอย่างเป็นค่าใช้จ่ายและความเสียหาย ในส่วนของโรงแรมเล็กนะครับส่วนใหญ่เลยจะมีเจ้าของธุรกิจมาดูเองนะครับหรือผู้ช่วยที่สนิทสนมก็สามารถตัดสินใจได้เลยเดี๋ยวนั้นนะครับเคลียร์เดี๋ยวนั้นลูกค้ามีปัญหาเดี๋ยวนั้นแก้เดี๋ยวนั้นสมมุติลูกค้าปัญหาห้องมีปัญหาย้ายเลย โรงแรมใหญ่ย้ายไม่ได้นะครับต้องมีกระบวนการตรวจสอบนู่นนี่นั่นอีกซึ่งมันเป็นไปตามอย่างนั้นอยู่แล้วตามลักษณะของโรงแรมซึ่งโรงแรมเล็กเนี่ยมันสามารถเรื่องพวกนี้มันทำได้ มันเกิดอะไรเกิดความอบอุ่นให้กับลูกค้า เกิดความรู้สึกฉันเหมือนอยู่บ้านทำให้ลูกโรงแรมเล็กมีข้อได้เปรียบอย่างนี้เลยครับคุณจะสนิทกับลูกค้ามากกว่าคุณเจอลูกค้ามากกว่าจอยกับลูกค้ามากกว่าสามารถคุยกับลูกค้ามากกว่าลูกค้าจะเกิดความสนิทสนมนะครับความรักเลยในโรงแรมของคุณแล้วเขาจะเอาสิ่งเหล่านี้นะครับ ไปบอกต่อนะต่อไปคือคุณสามารถปรับตัวได้ไวตามสถานการณ์เพราะคุณเป็นโรงแรมเล็กไงนะครับจะเปลี่ยนฟอร์มทีประมาณพนักงานประมาณ10คนก็ง่ายหน่อย นะครับจะเปลี่ยน branding ทีมันก็ง่ายหน่อยนะครับแต่โรงแรมใหญ่เขาจะเปลี่ยน branding ทีไม่ได้นะครับเพราะของเขา scope ใหญ่มากห้องเป็นร้อยห้องอย่างเงี้ยการจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมีงบประมาณมันต้องมีการลงทุนแต่โรงแรมเล็กของคุณเนี่ยนะครับคุณสามารถทำได้เลย เจ้าของธุรกิจคนเดียวตัดสินใจคนเดียวกับหรือไม่กับ GM ร่วมกัน ตัดสินใจได้เลยงบอยู่ที่กระเป๋าคุณ แต่โรงแรมใหญ่มันต้องมีการ manage บริหาร มีการสร้างงบขึ้นมา มีการค่อนข้างเยอะนี่คือนะครับการเปลี่ยนแปลงที่โรงแรมเล็กสามารถทำได้เลยนะและสร้างนะครับเอกลักษณ์ได้ชัดเจนกว่าโรงแรมใหญ่ โรงแรมใหญ่จะเป็นโซนตึก คุณเล่าดูเลยโรงแรมใหญ่ส่วนมากนะครับจะ texture ในการจัดโรงแรมคล้ายๆกันล็อบบี้ก็อยู่ตรงนี้ ห้องอาหารก็อยู่ใกล้ล็อบบี้นะครับ ส่วนโรงแรมอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่แยกตึกแยก type แต่โรงแรมเล็กไม่ใช่ โรงแรมเล็กสามารถสร้างกิมมิคในโรงแรมได้เลยเดี๋ยวนั้น เพราะโรงแรมเราเล็กไง เราสามารถเลยอยากจะสร้างจุดเช็คอินก็สร้าง อยากจะสร้างบรรยากาศตรงไหนก็สร้าง เพราะโรงแรมเล็กเชื่อมากเลยนะ ส่วนใหญ่เป็นลักษณะคล้ายๆรีสอร์ทและมีต้นไม้เป็นส่วนผสม มันจะมีจุดร่มรื่นของโรงแรมอยู่แล้ว คุณสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นนะครับ เข้ามาตกแต่งเป็นกิมมิคเป็นจุดขายของโรงแรมคุณเนี่ยได้เลยทันที นี่คือความได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะครับ อย่ากลัวว่าเราโรงแรมเล็กเกินไปคืออย่างนี้ โรงแรมเล็กมันก็จะมีรายได้ประมาณหนึ่งของโรงแรม ต้องเข้าใจอย่างนี้นะ โรงแรมใหญ่เขาก็จะมีรายได้ประมาณหนึ่งของเขา ถ้า occupancy เขา100%เขาต้องได้เท่านี้นะครับ โรงแรมเล็ก occupancy 100%ต้องได้เท่านี้ อย่าไปเทียบความรู้สึกของเรื่องเงินนะครับ แต่ให้เทียบความรู้สึกของเรื่องลูกค้านะครับ ลูกค้าโรงแรมใหญ่ทำไมเต็มจังทำไมโรงแรมเราไม่เอาอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมาเทียบได้ แต่อย่าเอาไปเทียบของอัตรารายได้ คุณสู้เขาไม่ได้หรอกนะครับ คุณสู้เขาไม่ได้หรอกเขาคืนหนึ่งเขาขาย100ห้องเขาได้เท่าไหร่ ให้ขายถูกกว่าคุณเขาก็ได้ นี่คือการแข่งขัน แต่โรงแรมเล็กนะครับ บอกเลยมันมีกลุ่มลูกค้าเฉพาะครับ ลูกค้าบางคนก็ไม่ชอบโรงแรมใหญ่ เขาต้องการความอบอุ่นในการของบริการนะครับ โรงแรมใหญ่กว่าจะเจอพนักงานทีโอขึ้นลิฟต์แล้วกี่สิบชั้นนะครับ และนะครับ ดูจุดแข็งของตัวเองให้ออกโรงแรมเล็กนะครับ ตัวเองมีจุดแข็งอะไร มีข้อดีอะไรนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการบริการ ผมบอกเลย ให้โรงแรมใหญ่หรือโรงแรมไหนก็แล้วแต่ทำโปรโมชั่นมาสุดยอด ราคาสุดยอด ลูกค้าพึงพอใจ แต่ถ้าลูกค้ามาใช้บริการแล้ว การบริการไม่ได้ตามความพอใจของลูกค้า ให้โปรโมชั่นนั้นขนาดไหน คุณก็โดน complain นะครับ ผมกำลังบอกว่าการตลาดที่ดีที่สุดสำหรับโรงแรมไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ คือการตลาดการบริการทำยังไงให้ลูกค้ารักเราทำยังไงให้ลูกค้าพูดถึงเรา เอาเราไปพูดถึงลูกค้าคือการตลาดปากต่อปากเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นโรงแรมเล็กก็ปังได้และก็ไม่แพ้ใคร เจอกันPodcast หน้าครับ ในหัวข้อเรื่องของ 3 นาทีแรกสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ขอบคุณครับ